บ่ต้องมานั่งเฝ้านั่งพลิกพี่น้อง เด็ด พี่น้อง ขั้นแรกเฮาตรงนี้เลยนี่ เอาใบตองนี่ ปกไว้นี่ นี่ ปีนพลิกกลับมานี่พี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้อง แล้วก็ใส่อีกข้าง ปึ๊บ โหลดพี่น้อง เนี่ย ป้าไปโหลดบาดนี้พี่น้อง ให้ใบตองมันไหม้มันไปโหลด นั่งเฝ้า บ่ต้องนั่งเฝ้า นี่ หอมๆ เลยสูตรนี้ บ่ต้องย้านว่ามันไหม้นี่ เห็นบ่ มันหอม ให้มันสุกซะก่อนเด้อพี่น้องเลย หอมพร้อม มาบัดนี้พี่น้อง มาเปิดเบิ่งเลย โอ้ นี่ นี่น้ำออกพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ คันถืกไฟเป็นจังซี่เลยเด้ เอาจะไปเฮ็ด บ่ต้องมานั่งเฝ้าพี่น้อง ปิ้งรอบเดียว เอาออกทีละข้าง น่ะ มันก็สุกเลยเด้นี่ เห็นบ่นี่ พี่น้อง สีสวยพร้อมได้ มาตรฐานเด้ บ่ต้องมานั่งเฝ้านั่งพลิกเด้อพี่น้อง นี่ สูตรนี้เด็ด เห็นบ่นี่ สวย
mini heart mini heart เลย